สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามาดูแมงจีโป่มหรือจิ้งหรีดนะเนี่ยโอ้เยอะแยะมากเลยเขาบอกไปหา
เลือกตัวเป็นใช่ไหม
ไปหากันนะเนี่ย หลายคนหาเป็นอาชีพเลยนะคะ
มันจะไปฟัน
เป็นอาชีพเลย
จ้าฉันจะเลือกตัวตายออกให้ห้นู
โอ เยอะแยะมากอันนี้นี่ถุงพลาสติกถุงละร้อยบาท
มันแล้วแต่
ตัวละสองบาทนะคะ อืม
เอาบ่จ้าหยังบ่ค่ะ เอาบ่จ้าหอยหน้าบ่
ตัวละสองบาท
ผมมาเก็บไปปุ่นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยว
อันนี้เยอะแยะเลย
แม่หยิบเอาเลยค่ะแม่
ไปป่นบ่แม่
เอาไปปุ่นตัว
เยอะมากเยอะมาก
เดี๋ยวเออถุงหยิบเอาเลย
เอาไปหาขุดเอานะคะเนี่ย ตัวละสองบาท
บ่ เอานี่ละ จะมาย่ำได้สิไปก้นเว้ย ตัวละสองบาทค่ะแม่
อ๋อเลือกเลือกเอาได้นะคะเลือกเอาได้ อ๋อ
มันไข่บ่นี่
หลายคนหลายคน
ใครค่ะแม่
ใช่แล้วตัวนั้น
ตัวแม่ใคร
ไข่มันตัวใดมันคือตัวแม่ยาย
ชาวบ้านเพราะว่านิยมนะเขาบอกเอาไปทำป่น
จ้ะท้องอยู่นี่ นี่ นี่ นี่ล่ะตัวแม่
เอาไปแกงเอาไป
นี่นี่นี่ไข่
ตัวไข่ค่ะ
ไหนยาย
เต็มท้องอยู่นี่เด้
ไข่
เอาไปผัดเผ็ด
นี่ไข่มัน
กัด
อืมไปแกงอ่อมเหรอ
เอาแต่เรียกดูยายเอาบ่อ้วน
นี่ นี่จังสิ
อื
ใช่ล่ะ
นี่
ม
จังสิ
นี่ล่ะตัวแม่มัน
อืมตัวเมียไหนตัวเมียเป็นไงดูตัวเมียสิคะ
นี่ตัวเมีย
นี่จ้ะ
ตัวแม่ตัวผีบ่
เออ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 ไปแล้ว
นี่ ไข่อยู่ท้องมันนี่จ้ะมันมีไข่อยู่ท้อง
อ๋อไข่อยู่ท้อง
นี่ตัวเมีย
เอา
อืม
ได้เอาบ่
นี่
พี่โป่งค่ะถุงละร้อยละร้อยค่ะ
มันบ่ตายมันเอาบินเนาะ จ้ะ นี่นี่ไข่เต็มท้องอยู่นี่
อืม เอออันนี้ตัวเมียอ๋อ
ธรรมชาติ
อืม
เรียกยาย
นี่ตัวเมีย
นะคะ
ตัวจักบาท เอาถุงแน่ล่ะเอาถุงให้แน่
สองบาทจ้า สองบาท
ถุงอย่าเศร้าด้วยจ้ะมันตาย
ไปจะไปขัวสู้หมู่กิน
จับเอาจับเอารถ
มันนอก แม่นจับเอาเลยค่ะ
เอาจับเอาโลด แต่ว่าเอาแต่ตัวแม่ได้ยายเด้อ
อ่าแม่
เออ
แม่
เอาเอาแต่ตัวแม่
<laughs> เอาชำนาญชำนาญ
มันจะคอยซ้ำนั่น
จักตัวแล้วล่ะนับสาม
สาม
นับที่หลังค่ะแม่
จังสิไข่นับที่หลังเดี๋ยวเพิ่นนับเอา
สี่
นะ
นี่
อืม
จังสิไข่
อันนี้แม่ป่ะนี่
ไข่
แม่ป่ะ
แปด
นี่แม่ป่ะ
เก้าสิบ
จะสีไข่เต็มท้อง
อืม
สิบเอ็ด สิบสอง
ยายเจ้าก็สิเสี้ยนเถอะยาย
สิบสาม
อืม
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเอายี่สิบตัวไปเลย
ห้าสิบตัว ยี่สิบตัวจักบาทจ้า
ยี่สิบตัวก็สี่สิบบาท
ใครชอบกินก็
เอาแม่
เอาจักตัว
มาซื้อนะตลาด
เอาห้าสิบตัว
Amazing
เอาแม่ย่างเดียวหามเถิกเด้อ
หนองบัวลำพู อืม เยอะมาก เขาไปหามานะชาวบ้านจะไปหามา ตัวละสองบาทอือ
ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียวพี่โป่งค่ะสองตัว
ใครชอบก็อย่าลืมนะคะเหมือนฝัน channel ค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะไปหา เอ่อของแปลกๆนะคะ อืมสร้างอาชีพได้อย่างดีเลยนะคะ
แม่ย่างเดียวหามเอาเถิก
อืม
เนี่ยอย่างเดียวเลย
สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ